ลุกให้เร็ว โอ้ยลุกช้าจังคุณยาย แก๊งเดิมไม่ครบไม่สบายแล้ว นั่ง นอน ใหญ่แอนลืมสายเมื่อวาน วันนี้ไม่ลืม แอนเป็นตัวอย่างเอาไม่ต้องภูมิ นอนนี่แหละ ยกขาขึ้นมาสองข้าง นอนยกขาขึ้นมา control ขาตัวเองก่อนฝึกกล้ามเนื้อขาก่อนสองข้าง ไม่ให้หล่นแค่นี้เองเตรียมตัว พี่สีเดิน พี่สีมานี่ สีไป ไปสีไปนี่ ยกขึ้น ยกขาขึ้น วางเลย กูจะนับแล้วนะหนึ่งนิ่งไว้นิ่งไว้ หนึ่งเก่งมากเก่งมาก สองขาตึงขาตึง มันเป็นยังไงคุณนักรบ ขาตึงก่อนตึงมาก่อนเดี๋ยวกูช่วย control ไหมตึงไง นิ่งไว้ หนึ่งเป็นยังไงคุณมาดา ขาตึงมา นิ่งไว้ พยายาม สอง control ขาได้ยกไว้นิ่งไว้ นิ่ง สอง สาม ขาตึง สี่ คุณต้นกล้าเป็นยังไง หนูไม่ฟังที่ครูบอกเนี่ย จบ เห็นไหม ห้า หกเอวขาแล้ว หกนิ่งไหม เจ็ดน้องดินเก่งมากอุ้ยน้องดินชอบจังเลย เจ็ด แปด เอาละโม เก้า อย่ายังอย่าสั่น อย่าสั่นเป็นไร เก้า นี่ก็หล่นใส่หน้าตัวเองสามรอบแล้ว10เอาลงโอ้ยเมื่อยจังเลยขาตัวเองขา ยังไม่จบนอนลง ยากขึ้น ข้างไหนก็ได้ดู วางยังไง เนี่ย เริ่ม หนึ่งมันจะหล่นใส่หัวนะระวังด้วยนะ พูดไม่ทันขาดคำหนึ่งทำเองทำเองอะไรที่ทำด้วยตัวเองจะภูมิใจสองข้างเดียวข้างเดียว นี่ไง นี่ไง สาม สี่ นี่ไงค่ะ สี่ เอาหัวมานี่ ห้า ได้ยัง ห้า ทำเล่นกันเล่นห้า ชิวมากทางนี้เป็นยังไงครับ นี่ไหมนี่ นี่โอ้ยหก เป็นยังไงคนสวย นี่ไหม แล้วมันลงใส่หัวนะหก เจ็ด ของขวัญเป็นยังไงคะ ไอ้มันลงใส่หัวเด้อเล็งดีๆ7 8 9 10โอ้ยเอาลง ขาตัวเองแท้ๆยังบอกว่าหนัก เริ่มมาตีหัวตัวเองทำไม เริ่มยืน หนูว่าป้าตีหัวตัวเองทำไมลูก ตอบครูสิ ตอบ ถ้าไม่ตอบก็ไม่ต้องเรียน ไม่พูดก็ไม่ต้องเรียนยืนอย่าไป ตีหัวตัวเองทำไมครับ ตอบดังๆแล้วตีทำไม ตีหัวตัวเองทำไมเอาเป้ามาตีหัวตัวเองเนี่ย ใครก็ทำตีทำไม ฮะเนี่ยเสียเวลาคนอื่นแล้วนะตอนนี้ ทำทำไม ไม่พูดก็ไม่ต้องทำ พฤติกรรมนี้ต้องแก้ อาฟัง นั่ง เหยียดเท้ามา นี่ สบาย สบาย มือกอดอก สบายยกขึ้น มือกอดอกไว้หัวไม่ถึงพื้นหนึ่ง ยาวลงสองเก่งไหมยิ้มทุกคนยิ้มยิ้มสองยิ้ม ยิ้ม สาม สี่ยกหัวขึ้นด้วย เอาวางก่อนวางก่อนวางก่อน ฟังกูวางก่อนยกหัวขึ้นด้วยหัวไม่ถึงพื้นนั่งดีๆเอาลูกยากอีกเอา ดู กูกำลังสร้างกล้ามเนื้อขาให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วสร้างกล้ามท้องให้ด้วยถ้าเธอทำแบบนี้ เธอได้แต่ถ้าเธอนอนไม่ได้ถ้าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้ ยกขึ้นกอดอกแค่นี้เกรงไว้เกรงไว้เกรงไว้ ถ้าคนที่แข็งแรงก็ สบายเดี๋ยวตัว หนีไว้ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ลองทำดูก่อน เริ่มหนึ่ง สอง สามยิ้มเลยยิ้มสี่ ไหนยกหัวขึ้นด้วยห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้ย มือขวา มือขวาท่านี้ท่านี้ ไม่เราเอาขวาถูกแล้วครูบอกเด็กมันหันหน้ามาหากันไง ฝั่งนี้นะ ยกขึ้น ข้างหน้าเขาฝั่งนี้อยู่แล้วมันหันหน้าหากันเอาโฟมเร็ว เอาเป้ามาหนึ่งอันครับ มันมีเป้าเด็กกับเป้าคนแก่เอาพงเอาเป้าอะไร เด็กแก่เหรอเร็ว เพิ่มบอ จะทำอีกไหมครับ
ไม่ครับ
มาเอาเป้า เร็วไว้โอกาส หนูต้องมีสติสิลูกอะไรที่ครูไม่ได้ให้ทำอย่าทำฟังให้จบ นี่จริงๆแล้วคือ front kick นะเรากำลังพับเข่าโอเคไหมครับ จับท่าก่อนนี่ตั้งเข่าขึ้น คือการพับเข่าเวลายืนก็คือการแทงเข่า นี่เธอกำลังพับเข่าอยู่ ฝึกสะบัดก่อนเพราะบางคนไม่สะบัดเนี่ยเตะอย่างเงี้ย มันผิดต้องแทงเข่าแล้วสะบัดดังนั้นการฝึกนั่งอย่างนี้ง่ายมาก จับเป้ากำแน่นๆเอี้ย เนี่ยมันได้หลังเท้าด้วยนะเนี่ยหลังเท้าแน่นอน 100% ไม่เอานิ้วจิ้มนะโอเคครับเอี้ย เอี้ย ไม่ใช่เอามาตีขา ล็อกไว้เอี้ย ทำสูงระดับหัวเข่าระดับหัวเข่าเธอเอี้ย เอี้ย อุ้ยเบาจังเลยเอี้ย ดูสองทีนะเอี้ยเอี้ย ผู้หญิงเสียงไม่ดังเลยเอี้ยเอี้ย อ้าวเสียงผู้ชายหายเอี้ยเอี้ย10 ครั้งแล้ว อันนี้เตะแต่เสียงเบาๆไหนเตะดูหน่อยสิ มันไม่ใช่กระทืบเท้า ไม่ใช่ นี่โดนนี่เสียงดังต้องโดนนี่ไม่ใช่ เอาใหม่10 ครั้งเร็ว เห็นไหมถ้าเธอพับเข่ามันก็จะคล่อง พอพับเข่าเป็นมันก็จะง่ายทุกท่าเลย นะครับคราวนี้ไม่วาง เมื่อกี้มันวางไงวางไม่วางเอี้ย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  เอี้ยเอี้ย ไม่วาง10 ครั้งแล้ว เอี้ยด้วย เอี้ยกัน นะเอี้ยกัน ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเลยเอาใหม่10 ครั้งแล้ว น้องยิมเก่งมากเลย อีกนะอีกนะเยี่ยม เดี๋ยวจะ ฟังว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครเสียงดังกว่าให้พักดื่มน้ำก่อน20 ครั้งแล้ว ลุกให้เร็ว ล็อกไปด้วย เมื่อกี้นั่งเตะได้แล้วพับขาได้แล้วคราวนี้ แทงเข่าเหมือนเดิมไม่ต้องไปไกล แค่แทงเข่าสะบัดสะบัดสะบัด10 ครั้งแล้ว อันนี้ทีละสองจังหวะเยอะเยอะ เร็วกว่านี้ตามองเป้าโฟกัสที่เป้าเล็งที่เป้านี่คือคู่ต่อสู้ เยอะเยอะ ไม่ได้เอาตี เพิ่ม ล็อกไว้เลยแล้วเตะ ไม่ใช่เอามาตี แล้วจะเตะหัวเขาเอาหัวเขามาโขกขาเหรอ ก็ต้องยกขาเขายกขาเราไปเตะหน้าเขาสิไม่ใช่เอาหน้าเขามาเอามาชนเอามาชนขาฉันเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีหรอก พี่สีเทียนเอาหน้ามาชนขาคุณตอยเดี๋ยวนี้ พี่สีก็ได้ครับตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่เราต้องยกขาสิ เราต้องเร็วเยอะเยอะ ล้มแล้วหนึ่ง หมูเด้ง คิดถึงลูกชิ้นเลยเนาะ10 ครั้งแล้ว เยอะด้วย ติดต่อครับจับก่อนลูกนะ เดี๋ยวนะครับ รอบสุดท้าย ใครครบ20แล้วนั่งเลยนะครับ20 ครั้งแล้ว เอาอีคิวทำไมไม่เอีย ยืนแถมมา หนึ่งปั๊บ เอียดังๆตรงนี้
ยาดัง
ครับผม
ครับผม
สองพี่น้องแข่งกัน แข่งกัน ใครครบ10แล้วนั่งเลยนะครับใครเอี้ยดังเป็นกรรมการใครเอี้ยดังให้คะแนนเลย10 ครั้งแล้ว นั่งช้ายืน มาป้าบคืน ป้าบ โอ้ตีแบบมิตรภาพ เขาตีเบาตีแรงๆดิ นี่ตีแรงอย่างงี้ตีดิ ให้พี่น้องทะเลาะกัน ใครแพ้โดนตีก้น10 ครั้งแล้ว นี่มีเอี้ยด้วยยืน หนึ่งป้าบ เตะเร็วๆหน่อยคุณพี่ คุณพี่เตะเร็วๆหน่อยครับ เอาพูดสิคุณพี่เตะเร็วๆหน่อยครับ
มันไม่เสร็จเลยนะครับ
ครับคุณน้อง นั่งลง เอาเป้าวางก่อน จำที่ตัวเองไว้ จำเป้าตัวเองไว้ขอร้องดึงออกมา ไอจนนโมไอจนผอมเลย เอาเป้าวางเมทันฟังไม่รู้เรื่องเลย ปล่อยมือเลย ฟังสิเวลากูบอก สายขาวยืน สายขาวยืน อาตงอาญายืนมาด้ายืนใบยืน เอาเป้าวาง ใจไปดื่มน้ำก่อนลูก พี่สีไปรอเอา ย่าน้องนโมห้ามเรียนไปรอดูไป ป้าติมไปรอดูน้องไปสายขาวยืนตรง เจ็ดทีเงี้ยไป แอนพาน้องไปด้วยเลย ไม่ตกไปกันนะมันตกไปนี่มันก็โดนหัวตัวเองสิจ้าคนสวย แซนกูให้ตกไปนี่เยี่ยแซน ตกไปกันนะดู เนี่ยยอมแล้วตกเร็วเลยเยี่ย อันน่ะ ตกแรงๆอันน่ะ โอ้ยตกไม่โดนก็มี ตัวเองถือแต่ โอ้ย เล่นดีๆ10 ครั้งเริ่ม สายเรือไปแขวน เร็ว เดี๋ยวครับ ช่วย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  ช่วย เอากลับมา เพิ่มขึ้นอีก มือจะได้คล่องเป็น2ดูงูเยอะเยอะ อันนั้น ไม่ได้ไม่ได้ดู ได้ ได้ ใครได้3ทำ3พี่สีโชว์หน่อย3ครั้ง เนี่ย3 ครั้งเริ่ม อันนั้น ดู ได้ ใครได้4เอา4เลยพี่สีโชว์ เฮ้ยเอาครึ่งนั้น3 4เนี่ย4 ครั้งแล้ว ของขวัญได้2 4 ครั้งแล้ว โดนอย่างสูงเลยกูให้4ได้เลยปั๊บ ไอ้ยืน ตบก่อน4 ครั้ง1 2 3 4 1 2 3 4โดนด้วยเย้ อันน่ะ ดู ให้ได้เยอะที่สุดเลย เฮ้ย หน้า โอเค นั่ง ลำตัวเราคิดลำตัวลำตัวหัวหัว นึกออกไหม ไม่ต้องรีบ หนึ่งสองสามสี่ลำตัวลำตัว หัว หัวหัวคือหัวไม่ใช่หัวไหล่ หัวศีรษะนะศีรษะ ลำตัวคือเอวเอาตรงสายสายจะระมัดอ่ะแล้วไม่ต้องดึงสายลงมาต่ำๆนี้เลยต้อง ลำตัวลำตัว หัว หัว ลำตัวลำตัว หัว หัวโอเค ไหมคนยิ้มเนี่ยก็คือคนเตะจะยิ้มสบายใจเพราะเตะง่ายมากลุกให้เร็วลุก ไป ลำตัวลำตัวหัวหัวไปเริ่มเลย หัว เกดังสูงสูง สูงสูง สูงสูง ลำตัวลำตัว หัว หัว แล้วต่อไป ตัวตัว นี่เลย แล้วต่อไปเลย เอาตัวต่อไป ลำตัวเยดังด้วยเยดัง ตัวตัว แล้วไปเตะแล้ว เอาแค่ลำตัว ไปเตะแล้วเย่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 ด้วยเย่ เย่เย่ เย่ ยิ้มนะยิ้มเตะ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  เป้าครับเป้าอันนี้เย่ เย่เลยอันนี้เย่ เย่ อันนี้เย่อันนี้ เย่ อันนี้เย่ เตะ แค่นี้ด้วยแค่นี้ด้วย แค่นี้ด้วย นี่มาเร็ว นี่นี่ อันนี้เตะแค่นี้เตะอันนี้เตะ อันนี้เตะ เลยหนึ่งสองเย่ แค่นี้เลยเย่ เร็ว ดีดีดี ไป เก่งมาก เย่ สูงหน่อยสูงหน่อย แรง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  แรงแรง เย่ดังไม่ต้องกระโดด เร็ว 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 โอ้บอกด้วยบอกด้ เร็วเร็วเร็ว บอกน้องบอกเอี้ยดัง บอกเอี้ยดัง บอกน้องเอี้ยดังด้วยเดี๋ยวจะเข้า เอี้ยดังถึงสูงสูง สูง สูงสูง สูง เร็วลำตัวเอี้ย ลำตัว หัวสูง สูง ลำตัวเร็วเอี้ยด้วยเร็ว เร็ว
หัวน้อง
เร็ว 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 นาน นั่ง จะให้มีแรง
อ้าว อ้าว อ้าว
หยุด ไม่มีแรงโดดใช่ไหมต้องเจอจับย่าจับ ไม่ออกมาไปสี่จัด โอ้ย มันได้ใส่แดงมายังไงเนี่ย ได้ใส่แดงมันเป็นอะไร ดูหมูเด้งดูหมูเด้ง เนี่ย เร็ว เร็วเร็ว
Yeah.
อันนี้ยีราฟเด้งหนี ไปเร็ว เร็วเร็ว เร็วไปเสร็จก่อนไป เย่ด้วยเย่ด้วย เอาพี่โบ๊ทเป็นไร ไม่ใส่แอนเป็นไร ถ้าเตะไม่ได้อย่างนั้นจับเป้าแล้วเธอ เร็ว เนี่ยอุ้ยเอาแต่พบดีมากเย่ด้วย เย่ด้วย เย่ด้วยเร็ว เร็วเร็ว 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 เร็วเร็วเร็ว อย่าเล่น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 ไม่ใช่เวลาเล่น เร็ว เร็วไม่ใช่เวลาเล่นเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เหยียบขาอีกเร็ว เร็วเร็ว เอาเอา อย่าเลียนแบบพี่แอนสิลูก เร็ว โอ้ยเกือบไม่พ้น เอ้ยเกือบไม่พ้น พยายามพยายามเนี่ย สูงสูงโอ้ย จับสันนะ ไหนจังหวะ